สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearSnap ช่องที่เราเชื่อว่า ทุกเครื่องยนต์มีจิตวิญญาณ และทุกการขับขี่คือเรื่องราวที่ควรค่าแก่การเล่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถซีดานเยอรมันขนาดกระทัดรัด ที่แม้จะดูเรียบง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์ในแบบที่ยากจะลืม Volkswagen Voyage 2025 รถที่ไม่ต้องพยายามจะโดดเด่นแต่กลับชนะใจด้วยความจริงใจ ความสมดุลและเอกลักษณ์ของวิศวกรรมเยอรมันแท้ๆที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างมีคุณค่า ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอย่างมีชั้นเชิง Voyage 2025 มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงคมที่ทอดยาวเชื่อมกับกระจังหน้าแนวนอนแบบใหม่ สะท้อนบุคลิกของความเรียบง่ายแต่เฉียบคม เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้มีความพลิ้วแต่ยังคงความแข็งแรงในโครงสร้าง ส่วนท้ายของรถดูเรียบแต่หรูพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เส้นต่อเนื่องที่ให้ความรู้สึกกลมกลืนและลงตัวในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตเล็กน้อยโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ของรถซีดานครอบครัว ตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งสีขาวบริสุทธิ์ Pure White เทา Platinum Grey และสีใหม่อย่างน้ำเงิน Deep Ocean Blue ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่แฝงความมีชีวิตชีวา เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะได้กลิ่นของวัสดุใหม่ที่อบอวลอยู่ในอากาศ ความรู้สึกของความแน่น ในแบบเยอรมันยังคงอยู่ครบพวงมาลัยทรง D-cut แบบใหม่ถูกหุ้มด้วยหนังสัมผัสนุ่ม พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 10 นิ้วได้รับการปรับอินเทอร์เฟซให้ดูทันสมัยกว่าเดิม รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงที่ให้มิติชัดเจนแม้จะเป็นลำโพงมาตรฐานจากโรงงาน เบาะนั่งคู่หน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้โอบกระชับมากขึ้น ปรับระดับได้ละเอียดส่วนเบาะหลังนั้นกว้าง และนุ่มรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ไม่ว่าคุณจะนั่งในเมืองหรือเดินทางไกล ตัวเบาะหลังสามารถพับได้ในอัตราส่วน 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Voyage 2025 ยืดหยุ่นต่อการใช้งานในชีวิตจริง พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง ใต้ฝากระโปรงของ Voyage 2025 คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตร MPI 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 115 แรงม้า และแรงบิด 155 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับให้ตอบสนองต่อการขับขี่ได้ดีกว่าเดิม อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 11.5 วินาที ซึ่งอาจไม่ใช่ตัวเลขที่หวือหวา แต่ความลื่นไหลและต่อเนื่องของเกียร์คือสิ่งที่โดดเด่น เมื่อคุณกดคันเร่งรถจะตอบกลับอย่างมั่นคงและไม่กระตุก และเมื่อพูดถึงความรู้สึกในการขับ นี่คือสิ่งที่ Volkswagen ทำได้ดีที่สุดในรถทุกคัน Voyage 2025 ให้ฟีลลิ่งที่มั่นคงตั้งแต่ช่วงล่าง การเข้าโค้งที่นิ่งไม่โยนตัวช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ถูกปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มสบายแต่ยังคงความแม่นยำ เมื่อขับผ่านถนนขรุขระรถสามารถซับแรงสะเทือนได้ดี และไม่ทำให้ห้องโดยสารสั่นสะเทือนจนเสียอารมณ์ บนถนนไฮเวย์ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Voyage 2025 ยังคงนิ่งสนิทเสียงลมแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาพวงมาลัยมีน้ำหนักที่เหมาะสมและตอบสนองไว ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยตลอดเวลา ขณะเดียวกันระบบเบรกก็ถูกปรับจูนให้ตอบสนองนุ่มนวลแต่มั่นใจ เหยียบเบาๆรถก็ชะลอตัวอย่างสม่ำเสมอไม่มีอาการกระตุกหรือหน่วงแรงเกินไป นี่คือสิ่งที่สะท้อนความละเอียดอ่อนขององค์การจูนรถในแบบเยอรมันอย่างแท้จริง ในด้านเทคโนโลยี Voyage 2025 มีระบบความปลอดภัยมาตรฐานครบครัน ทั้งระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control เซ็นเซอร์ถอยหลัง และถุงลมนิรภัยคู่หน้าพร้อมกล้องมองหลังความละเอียดสูง และหากคุณมองลึกลงไปในจิตวิญญาณของรถคันนี้ Voyage 2025 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแข่งขันกับรถซีดานไฮเทคจากญี่ปุ่นหรือเกาหลี แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ชีวิตจริง ของคนที่รักความเรียบง่ายความมั่นคง และคุณภาพที่เชื่อถือได้ในระยะยาว เมื่อคุณขับในเมืองการเลี้ยวในตรอกแคบๆ หรือการจอดในที่จำกัดรถคันนี้ทำได้อย่างคล่องตัวด้วยรัศมีวงเลี้ยวเพียง 5 เมตร และระบบพวงมาลัยที่แม่นยำเมื่อออกต่างจังหวัดรถก็ยังคงให้ความมั่นใจบนถนนยาวและโค้งต่อเนื่อง ระหว่างการขับขี่คุณจะรู้สึกได้ถึงความหนักแน่นแบบเบาใจ เสียงประตูปิดดัง ปึก แบบที่หายากในรถระดับราคาเดียวกัน ทุกจังหวะขององค์การขับเหมือนผ่านการคิดมาแล้วว่า ผู้ขับควรจะรู้สึกยังไง นี่คือความแตกต่างที่เรียกว่า DNA ของ Volkswagen Voyage 2025 ไม่ใช่รถที่หวือหวาแต่เป็นรถที่ จริงใจ ทุกอย่างที่มันมีล้วนตอบโจทย์ชีวิตประจำวันจริง ๆ ตั้งแต่ความประหยัดน้ำมันที่เฉลี่ยราว 16 กิโลเมตรต่อลิตรไปจนถึงค่าดูแลรักษาที่ไม่สูงเกินไป และอะไหล่ที่หาง่ายในตลาดโลก เมื่อคุณขับมันทุกวันคุณจะเริ่มรู้สึกถึงสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้รถคันนี้น่าหลงใหลเช่นเสียงปิดประตูที่แน่นความต่อเนื่องของคันเร่งความนิ่งของรถตอนจอดติดไฟแดงและความรู้สึก มั่นคง ที่แผ่ซ่านในทุกครั้งที่คุณเหยียบคันเร่งออกจากสี่แยก และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Voyage 2025 กลายเป็นรถที่ ขับแล้วรู้สึกดี โดยไม่ต้องมีแรงม้ามากมาย ไม่ต้องมีโหมดขับขี่ซับซ้อนหรือหน้าจอขนาดใหญ่จนลืมมองถนน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของรถยนต์ไม่ใช่สิ่งที่เห็นจากภายนอก แต่มันคือ ความรู้สึกที่อยู่ระหว่างคนขับกับรถในทุกวินาทีที่เคลื่อนที่ ในโลกที่รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีกำลังครอบงำทุกสิ่ง Voyage 2025 ยังคงยืนหยัดในแนวทางของตัวเอง ความเรียบง่ายที่ไม่เคยตกยุครถที่ขับแล้วเข้าใจได้ทันทีโดยไม่ต้องเรียนรู้ ระบบที่เป็นมิตรและความรู้สึกที่เชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับเครื่องยนต์อย่างแท้จริง Volkswagen Voyage 2025 คือรถที่ไม่ได้พยายามจะอวดใครแต่กลับทำให้คุณภูมิใจได้ทุกครั้งที่มองมันจอดอยู่หน้าบ้าน เพราะในที่สุดแล้วความสุขจากการขับรถไม่ได้มาจากตัวเลขแรงม้าหรือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่มันมาจากความรู้สึกที่ว่า นี่แหละรถที่เป็นตัวเรา ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ นี่คือ GearSnap ช่องที่เราเชื่อว่าทุกเครื่องยนต์มีจิตวิญญาณ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปครับ